มาสวัสดีครับสวัสดีครับ มาพบกับสมเด็จ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ ผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ ต้องถือพระนิ่งๆไว้ก่อนนะครับมันเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ นี่ก็พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ โอ้ยนี่ความสวยงดงามไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ พระอยู่ในสภาพเดิมๆ 100% นะครับ องค์นี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ราคาตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นนิดๆนะครับมันยังไม่มีกำไรนะครับมีกำไรมีบวกผมสับอยู่แล้วนะครับ ใจจริงก็อยากได้อยากขายถูกๆนะครับแต่ทุนพระมาพระราคามันมีทุนนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่พระสวยสมบูรณ์นะครับ พระสภาพผ่านการใช้น้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่โดนสัมผัสเลยนะครับพระเก็บไว้บนหิ้งนะครับพระเก็บไว้หิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมเนื้อหานะครับ ดูด้านลงด้านข้างนะครับ ต้องโฟกัสให้ชัดๆหน่อยนะครับ นี่คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ พื้นผิวนี่จะเป็นเส้นเสี้ยนสายฝนหน่อยนะครับนี่เส้นเสี้ยนนะครับตรงตามซอกลงซอกแขนนะครับ มันจะมีนะครับจะเห็นรายละเอียดเยอะนะครับเป็นผ้าที่ผิวขรุขระนะครับ พื้นในพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับเป็นผ้าผิว เรียบๆนะครับ คือขยายใหญ่นี่ต้องมือนิ่งๆนะครับไม่งั้นภาพมันจะเคลื่อนไหวนะครับ โอ้โห นะครับ ขยายให้ชมกันชัดๆนะครับสำหรับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ ใครสนใจสอบถามราคามาได้นะครับ ID Line นะครับ dat.18 นะครับ หรือ 0810600597 นะครับโทรได้ 24 ชั่วโมงนะครับ นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับว่าความสวยเป็นยังไงนะครับ ลงกล้องให้ชมนะครับว่าเราต้องจับ เพราะโทรศัพท์ผมมีตั้ง3กล้องผมไม่รู้ว่าจะกล้องไหนนะครับ ดูรายละเอียดในใบหูนะครับ ใบหูมีตำหนิมีรายละเอียดบ่งบอกนะครับใบหูนะครับ ตาฝั่งนี้เล็กนะครับคิ้วโค้งนะครับฝั่งนี้คิ้วโค้งฝั่งนี้ผิว คือคิ้วเฉียงตาใหญ่นะครับ คือเอกลักษณ์ของพิมพ์หน้าแก่ นะครับข้างๆใบหูก็จะมีเอา พื้นผิวขรุขระนะครับพื้นผิวขรุขระนะครับนี่คือ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ ขายไม่แพงนะครับราคา ของผมนะครับชอบก็ ทักมาทางไลน์นะครับหรือจะทางเมสเสจหรือจะ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้นะครับ นี่คือพระผงสุพรรณนะครับตรงนี้จะเป็นเขี้ยวหนุมานนะครับนี่ครับรอยตรงฐานเนี่ยจะเป็นเขี้ยวหนุมานนะครับ ไอ้จุดตำนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็ต้องมีอยู่ในพิมพ์นะครับ นี่คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับถ้าลงกล้องแล้วก็จะเห็นความสวยงามนะครับ บางคนมาว่าผมถ่ายรูปสวยถ่ายพระแท้เลยพระมันแท้มันก็ต้องแท้ดิครับ นะครับ พระถ่ายรูปไงก็เหมือนองค์จริงนะครับ เนี่ยถ้าลงกล้องแล้วมันจะเห็นความชัดเจนเนื้อหานะครับ พระผงสุพรรณดินกองต้องตาตึงนะครับ พระรอดหนึกนุ่มในคล้ายสีผึ้ง พี่แดงนาดูท่านกล่าวไว้นะครับ นี่ดูหลังลายนิ้วมือลายนิ้วมือใหญ่ๆนะครับ นี่เป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับพระการสัมผัสน้อยนะครับพระสัมผัสน้อยนะนี่ผมใส่แค่ใส่ตลับนะครับ เพิ่งมาใช้ได้ไม่ถึงเดือนนะครับตรงนี้นะครับ ชอบมากๆนะครับตรงนี้บีบแล้วหักคอเจ้าของเขานะตังยังจ่ายเขาไม่ครบนะครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับ เป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับมา สำหรับ EP นี้ผมก็ต้อง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะไม่ถึง5 นาทีนะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ